กลางกรุงโรมอ่ะ
อ่าอ่าที่วิ่งอ่าอ่าที่ว่าที่มีซาวแท็บอะ
อืม
ไฟนอลฟุตอะรู้สึกนะ
ก็น่าจะแฮกพอๆกันแหละมั้งมันแฮกสองตัวนึงไอ้ฝั่งนู้น ไอ้แรกๆเราจับทางไม่ได้ด่านนั้นน่ะพอจับทางได้มันก็ดูไม่ยากนะ
อืม
ฝรั่งเศสไม่เห็นมีไอ้นั่นเลยอ่ะ ด่านอ๋อมีดิที่เรายิงอยู่นั้นใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะ ในแลนเลิศฝรั่งเศสมันปืนใหญ่มันเรียกว่าอะไรนะ
แกนแคนนอน
เออนั่นแหละเรายิงปิดถ้ำเลยแฮร์แคนนอนเลย
อ่า
มา ผมถือขวานแล้วผมจะห้าว
Sit tight back here now.
นะ
But I know the layout of the compound.
Can't risk it. Even with your pistols.
เด็กมันกำลังห้าวลี่
อืม
Bunker's on the other side of the compound, but it'll be locked down.
ยิงเข็มมา เลย <laughs>
How do we get in? Their base commanders held security cards.
So, we're searching corpses and uniforms.
อืมทีอย่างเงี้ยไม่มี
That's, um,
เออ
most likely.
ไม่ใช่กูไม่ได้ดูแต่มี
มา มาจ้ะมึงมา
Appears to be deserted.
มา ถือขวานมาแล้ว
They would have left mines.
มามา
I've got nothing here.
มา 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 มาดิอืมอืมอืม อืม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  อืมอืม อืม
I'm reloading!
อะไรอะไรอะไร
Something you should see here.
sniper พาวหรี
I've got nothing here.
แป๊บ นึงแป๊บนึง
ไป ลุย
ลุยตุ้ม
อู้ แหมคิดว่าเสียงใครวิ่งตาม
I've got the security card.
เออ ก็มาติดจ้า ปั่นแม่ง
All right, Gringo, let's go. I'm coming through.
เช็คก่อน
เสียงอะไรอ่ะ
แอนแน่แน่
เสียงอะไรอ่ะ
อืมเดี๋ยวมันเนียนกูรู้กูโดนมาบ่อย
เสียงอะไรเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
Look, right here.
เสียงอะไรอ่ะ
Gates locked from the outside. They must have abandoned the
เออรี่รี่เดี๋ยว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 
วันนี้แทบไม่มีพิรุธ
We got a man down!
เอา แป๊บนึงแป๊บนึง
ไอเราก็บอกเดี๋ยวตั้งแต่ตรงนู้นแล้ว
คุย
อะไรเนี่ย
กำลัง กำลังจะไปเอาเวฟวี่ที่มาร์กไว้อยู่ แล้วออฟอยู่
เรา เราก็นั่งกู้เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อน เขาไม่ยอมจุด
What took you so long?
ไม่เห็นไง ไม่เห็นเบด้วยซ้ำนะเห็นแต่ไอ้ไอ้มาร์กปืนนี่นะกำลังจะวิ่งไปเอา
นั่งกู้ ระเบิดอยู่
This'll dull the pain.
ตรงเนี้ยตรงตอนนี้เก่งได้เก่งได้
เห็น mark ปืนไงแล้วก็เออเดี๋ยวเก็บปืนก่อน
Something you should see here.
เออ
เอาหายไปไหนละ
This'll work.
เอาตะไนหาย
Look,
นะตอนนี้อยู่ในใน
เฮ้ยนี่
right here.
ในบ้านในบ้าน
เอ้ยเบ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 
อ่ะ ยิงอยู่อื้อหือนัดเดียวไม่ตายด้วย อือหือ
อืม
ตอนนี้อยู่นี่อยู่ในบ้านนี่
ไหนอะ
อ้าว
Something you should see here.
มันหายไปแล้วอ่ะทำไมเป็น
mark หายแล้ว
เอส เอ็ม จี ก็ไม่รู้
ออฟเก็บแล้วมั้ง
ก็นี่ นี่ถือไว้เปล่าผมไม่ได้ถือ
อ๋อเออเออเออนึกว่า heavy นึกว่า heavy
Look,
งงเม็ดแล้ว
right here.
สมองมันก็ทำงานไม่ได้นอน
เฮ้ยระเบิดมา
มึนๆหน่อยวันนี้
ระเบิดมาถุยมา
เดี๋ยวเอาตะไนต่อยหัวเขียวให้
เจอบีทหนึ่งอัน
Doorbuster. Nice.
โดบัสไน พยาบาลใช้ไปก่อนกันเลย
บูจ้าบูสแลชเชอร์จัดการ
Bridget!
โอ้
เลยจ้าอ้าว
โห โดนยิงอ่ะจ้า
หืมไม่ได้ยิงเลย
ขุดออฟมาเลย
Good enough.
แป๊บนึงนะ โอ้ไม่ผมเฉย
sniper มันยิงทะลุนะ
แต่คือตะกี้บี้ยังไม่ได้ยิงเลยนะ
ผมก็ไม่ได้ยิง
ก็ก็ยิงบูยิงบูอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี่ย
นี่เลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเมนอีกอันเนี่ยเอ้ยเม็ดคิด
มายิงตอนออฟล้มไง แป๊บนึงแป๊บนึง ออฟเดี๋ยวออฟนี่ก่อน
อยู่เลย
Mine down!
ยิงไว้ โอเค
นี่ถือกิบไหว มี อาร์ พี จี นะนี่อีกอันหนึ่งเบ
โอเค
อ่า
มีเมนอยู่ตรงนี้นะ
กับ กับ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 ไปติด
เดี๋ยว อาร์ พี จี นี่เก็บเองไม่มี
Claymore set!
heavy
นี่ไงปืนไฟนี่ไงเอาไว้ดัน
ปืนไฟนี่เดี๋ยว อาร์ พี จี ผมหยิบเองมันจะได้สองนัด
อ่ะ อาร์ พี จี อยู่นี่ จริงโอเค
วางไว้เลยสักอัน
ได้ปืนกลเดียวว่ะ ข้าง ใน
Auto turret
เฮ้ย
ไม่ มี
is set.
ฝั่งนี้ปืนเดฟมันเยอะแล้วอ่ะเดี๋ยวผมเอาปืนคอไปไว้ฝั่งนู้นอันหนึ่ง
อืม เอานะ
ไปไปเลย
Get us in.
I'll get it open.
แฮกให้มันเร็วๆหน่อยนะ
อืม
โอเคตรงนี้ไม่มีอะไร
What the hell? I set off the alarm! Shut it down! I could try to override, but
Turn it off!
it will open every door in the bunker!
Open the fucking door! Mine down!
ตรงนี้ก็ที่แคบเหลือเกิน แล้วก็
Stealth mode, idiot! You want me? Come get me!
Come on, bitches!
ตายกี่แล้ว
โอเคครับ
บูบูมาหลัง
What the fuck is taking so long?
ทำไมมึงแฮกนานจังเลยวะ
เออนั่นแหละ
What the heck you fucking so long <laughs>
Something you should see here.
เว็บสองมาละ
Now that's a weapon. Keep coming.
หมดแล้วจ้าฝั่งนู้นหมดแล้วจ้า
ประตูเปิดแล้วจ้า
เออ
โอ้สบายตอนเนี้ยสบายเลยสบายเลย
Move!
ไปแล้วผมไม่อยู่แล้วใกล้เคมอลแม่ง
<laughs>
ไปมากูเตะเลยแหละ
Come on, bitches!
อ่ะไม่เลื่อยตรงนั้นเหรอ
ไม่ใช่มีไฟเบรกแล้วข้างข้างรี่ข้างข้างรี่ข้าง
ผมกินโกไปก่อน
Come on, bitches!
คอยชุบให้มันปิดประตูให้มีศพ
ไฟผัก
Claymore set!
กระสุนหมดจ้าไปเติมแป๊บ
มีลูกซองด้วยจ้า บีสองสอง
ผมได้ซองแปดคู่แล้ว
We've lost power! Wait, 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 there's a backup generator.
Where?
Come look down this tunnel. Machine room. On the right. Now this could go downhill fast. Doc, find a safe place. All eyes over here!
ตรงนี้มีเม้นนะ
Look, right here. Mine down!
Here we go! Meat sacks! Keep coming.
ขาแดงลี่ขาแดง หลัง
Ball coming in!
บูมาข้างๆ เอานัดเดียวระเบิดเลย
Perimeter set.
เอาฝั่งนู้นยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังยังมีกรีดมาฝั่งนู้นด้วย โอ้ห้อยลงบนหลังคามาด้วย
มันมันยังไม่ครึ่งหลอดเลยออฟมันต้องครึ่งหลอดก่อนมันถึง จะมาฝั่งนี้
Come on, bitches!
แตกไปละเคมอ
Screamer's gone.
เห็นมันปิดประตูหมดแล้วไงฝั่งนู้นปกติปิดประตูฝั่งนู้นประตูมันปิดแล้วมันก็จะมาเลย
Come on, bitches!
I think I can call to an electrical room and shut the fan. Get your way out. Do it!
I'm reloading! Keep coming.
Fall back! Reloaded!
Hit the switch.
แม่อันตรายเหลือเกิน ใช้ไฟฟ้าเนี่ย
<laughs>
<laughs>
I'm down below in the command center.
Eyes open.
We've got to move quickly. How's it look, Doc? Power. Network is solid. Check. Going to work.
ไล่ปิดประตูอ่ะโคตรเกลียดโอ้โหไม่ทัน
Okay, well, what do we have to do?
We've got to power up the array. Trigger up the startup on the console downstairs.
Shh. Go.
How's that?
ตรงนี้มีปุ้ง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 
โอ้หลายปุ้งเว้ย
Nice piece of gear.
โอ้ย อะไรก็ไม่มี
Cover green gold!
เก็บมาแล้ว
Something you should see here.
แล้วจะเอาไปล้างจานได้ไง
อืม
ว้าวไส้กรอก
Claymore set.
แต่ไม่เอา เราต้องใน เอ็ม จี
พยาบาล ตรงนี้ก็มีพยาบาลเบ
ไม่เอาครับ
โอเค
I'm reloading!
ตรงนี้ก็มีเม้นต์นะเนี่ยเยอะอยู่
Activate the console to spin up the motors.
Found a defense kit. It's a bull! Put down that bull. Mine down!
ระเบิด
Do this unless you get to that console.
กดคอนโซล
Look,
เอ้า
right here.
อ๋อ
We got a lurker!
ใช่
How's that? I'm gonna move to another control panel.
Cover green gold! Reload! Ball coming in!
มาห้องนี้มาห้อง
I need help.
มาห้องซ้ายว่ะ เออ ก็ดีจะได้วิ่งไวๆหน่อย อือหือโอเคมองไป
Bull exterminator.
ฮะ
เลือด กันหารแม่งระเบิดอยู่อีกอีกฟากหนึ่งของกำแพงนะ
เดี๋ยวเลย
วิ่งถึงเหรอ
Who's next? Okay, it's working. Now the telemetry uplink. Uh, uh, the key on the instrument panel.
เก็บเลยพยาบาล
Turn it.
ของรี่ไม่หาย
Going silent.
Something you should see here.
คอนโซลอันสุดท้ายครับ
Okay, I'm ready.
เออเห็นแล้วกดเลย
All right, done.
Look, right here. Cover green gold!
ว้าวเดี๋ยวเก็บไว้หน่อย
Key I can use with any laptop.
โอเวอร์กินโก
Get to the roof and radio for evac. The air defense grid is down.
I'm reloading! Place the machine gun.
อุ้ยตรงนี้มันเข้ามาได้ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยมีจุดแอบซอมบี้แล้ว
ใช่ เอ็มโฟร์
อืม
Something you should see here.
กูมาแอบอยู่กับกินโกข้างในนี่ดีกว่า
<laughs>
<laughs>
Mortar is prime and ready.
ไม่มีปืนระเบิด
Claymore set. Reload! Come on, bitches!
เฮ้ย
Phoenix!
ยิงสายฟ้าไปแล้วเนี่ย
We need evac. Please respond.
อ๋อลืมไปหัวเขียวมันไม่โดนสายฟ้า
It's a bull!
โอ้โอ้อะไรมึง <laughs> มึงเล่นอะไรกันเนี่ยโอ้
กล่องกระสุนอยู่ไหนเนี่ย
เออตรงไอ้หลังนั่นที่หนึ่งมาฮิวก่อนยี่สิบเอ็ดวิ
มีพยาบาลอยู่
เออก็ใช้ของลี่ไง
เก็บไว้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวไม่หาย
หายเห็นไหมล่ะ
Mine down!
ไปเลยลุย
เก็บปุ้งๆก่อนแล้วกันห้อง นี้มีอะไรไหมเบ
Phoenix, if you hear me, we need evac!
อืมมีแต่ปืนสามอ่ะ
Now!
สองอัน
โอเคดีเอา ปืนไฟทิ้งก่อนแล้วกันใช้ปืนสาม
Thing, fuck! Defense grid offline. Get your ass over here!
เฮ้ยไอ้เหี้ยกดผิดจะกดไอ้นี่
เอ้ยเอ้ยมายังไงข้างหลัง
I'm reloading! Hush it, people.
เมแว
เปิดพัดลมอ่ะ
ซ้ายว่ะ
<laughs> เอาเปิดพัดลม
กดขึ้นปืนเลย
เอซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
There's the swarm! They're on the other side!
ใครอยู่ในนั้นหรือเปล่าเนี่ยไม่มีเนาะ
อืมใช่กูนี่แหละแป๊บหนึ่งหาทางออกไม่ได้ นั่นไง
<laughs> ช่วยช่วยหาทางออกไม่ได้
มันไม่มีที่หลบแล้ว
มันโดนล้อมเต็มเลยอ่ะ
รีระบำกระบองไฟฟ้าถ่วงเวลาได้อยู่
ไม่กลัวจะหมดเลย
อ้าว
อ้าวติดไฟฟ้าอยู่ด้วย
ฝั่งนู้นแล้วฝั่งนู้นแล้วเฮฟวี่
อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาอย่า
โอ้โหมาเพียบเลยทางนี้
อยู่ชุดมีอยู่ชุดมี
ถอยหน่อยถอยหน่อย
ไปเลย
ผม อาร์ พี จี ที่ประตูได้
อยู่ชุดมีอยู่ชุดมีอยู่ชุดมีอยู่ชุด
แต่หมดแล้วคราวนี้หมดแล้ว
ระวังนะฝั่งซ้ายมา
มี
อ่า
กระโดดเอา
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวมันอืมอืมผีธรรมดาไม่กลัวอย่า special อย่ามานะรู้จักว่าอ่าสายฟันน่ะรู้จัก
ซ้ายมาอีกแล้ว
ออฟสายฟัน
Silence that son of a bitch!
ว่าสายฟันน่ะอย่าขึ้นมาจ้าอย่าขึ้นมาจ้าอย่าขึ้นมาจ้าอย่าขึ้นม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 าอย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา
Keep coming. Slice and dice, bitches!
อย่าเพิ่งยิงอะไรมันนะจ้าอย่าเพิ่งยิงอะไรมันจ้า
ออฟเรื่อยอยู่
โดนไปหลายนัดอยู่นะ
ห้าวิ โอ๊ย
นู่นตุ้ม
โอ้ยโน่นตรงนู้น
defend ได้แล้ว
โดนเข้าหลัง
อ่ารอบท่าน
ไม่ดูแลไม่ไม่ดูแลหมอเลยเบ้
เสร็จแล้ว เห็นไม่มีหายตัวมันเอาตัวรอดยาก
ฮาร์รี่
อืมไม่เป็นไรส่งวิญญาณไปกับกินโก
โอ้ประตูจะปิดแล้วประตูจะปิดแล้วโอ้ยไอ้บ้าเบ้
อ้าว
Come
<laughs>
ดีแล้วฮะ
on, bitches!
มาเรามาดูคนฆ่าเพื่อนนะฮะเออนี้แหละทำไมทำแบบนี้อะไปเคลียร์กันเองนะสองคนนี้
มีมีเคมอเบวางแม่งเลย
ไม่ไม่เคมอศูนย์อยู่ยังไม่
ให้ผม
reset
We gotta take off!
reset มาทีเนี่ยเพิ่งมา
ชุบไม่ได้ด้วยประตูเอา
มันไม่เปิดเลยเอ้า
เอาเอาเอาจะฆ่าตัวตายแล้วเอา เอาเรียบร้อยเผาเพื่อนต่อเลยเอา
Get us out of this hellhole.
ไอ้เครื่องเครื่องบินมันขึ้นได้คนเดียว
They're gonna overrun the base!
ไปด้วยกันสามคนไม่ได้
ยอด
How long do you need?
นี่แหละฮะ
Holy shit!
ปิดประตูฆ่าเพื่อน
ไอ้กินโกคนปิด มันคืออะไร
อืม โอ้ยงีบซะหน่อยเที่ยงคืนตื่น
ได้ได้ได้
อ๋อ หาหน่อย
เต็มแล้ว ไม่เต็ม
สมองไม่ประมวลผล
เจ็ดสิบสี่เองจ้ะ